คิริโตะล่ามนุษย์ว่ะทุกคน เฮ้ย ดิวแมน อู้ ตัวอะไรวะนะ สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วสำหรับการ reaction โลกคู่ขนาน Skibidi Toilet จากช่อง DrPacGod ในคลิปนี้เราจะไปดูกันต่อใน EP ที่ 34 จนถึง 45 และครั้งต่อๆไปเราจะดูโปรเจกต์ Multiverse Skibidi Toilet จากช่อง DrPacGod ในทุกๆ 15 EP นั่นเอง ส่วนใครที่ยังไม่เคยดูเราทำ reaction Skibidi Toilet จากช่อง DrPacGod เนี่ยสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นั่นเอง ซึ่งหลังจากคลิปนี้ลงไปแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นคิวของช่อง No Skill Class ที่น้องๆหลายคนขอเข้ามา มีคนบอกมาด้วยนะว่าเป็นต้นฉบับเป็นต้นแบบให้กับ DrPacGod นั่นเองนะครับ วันนี้ก่อนที่เราจะไปดูตอนใหม่กันฝากน้องๆที่น่ารักทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหน่อยสำหรับใครที่ยังไม่กดนะ และถ้าเกิดน้องๆทุกคนกดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูกันเลย มาทุกคนผมพร้อมแล้ว อันนี้พวก Clockman เหมือนกำลังวางแผนทำอะไรปะน่ะเหมือนมีแผนที่ สวัสดีครับ ท่านหัวหน้ามันไม่ใช่หัวหน้าหรอก อุ้ย ท่าน Clockman ใครอะ Clockwoman เหมือนหน่วยคอมมานโดเลยแต่งตัว อุ้ยนี่มัน Clockman Toilet นี่ใช่ไหม คือทำไมอะปลุกชีพเหรอ อะไรอะใครมาอุ้ยด็อกเตอร์มา จีแมนเฮ้ยตอนแรกจีแมนอู้ จีแมนมันพวกเราไม่ใช่หรอตอนแรกอะ คุณลำตรวจ ดูดิไอจีแมนมันตาสีม่วงอะ สีม่วงนี่มันเผ่าไหนอะ สีเขียว undead สีเหลือง Clockman สีม่วงของด็อกเตอร์เหรอ เอาแล้วแล้วจีแมนไปโดนตอนไหนอะ ไปวะ อันนี้คือยังไงต่อ มีแต่พวก Clockman อุ้ยเย้ย ลอยมาอย่างหงเฟยหง นึกว่าพระเอกหนังจีน แต่ถ้า Clockman หอนาฬิกา ใครอะเฮ้ย นี่มัน titan Clockman นี่ เอาแล้วไอ้ตัวข้างล่างอะไอ้ตัวเนี้ย มันคือรัก Clockman เหรอ อุ้ยด็อกเตอร์มาอีกแล้ว มีด็อกเตอร์มีจีแมนมี police ไปไหนอะ อู้ วิ่งมาต่อยอะนะ เฮ้ยมีด เชฟอย่างกับจักรวาลหลักเฮ้ย อะไรอะ เรดิโอเหรอแต่แตกไปแล้ว มาปุ๊บแตกปั๊บ อะไร ขาขาดเหรอ โอ้ยดูหน้าไอ้ด็อกเตอร์ดิแม่งโคตรเท่ โอ้แล้วฆ่าทางหน้าของรัก clock man เหรออุ้ย เหมือนแบบ เหมือนตำรวจมันเหมือนเป็นลูกสมุนหลักของด็อกเตอร์นะ ไอ้นี่มัน Skibidi Man มันยืดหัวได้ด้วยวะ โอ้โหควันเยอะเหลือเกินขยัน teleport กันเหลือเกิน G-Man ดูดิตามสีม่วงเว้ย หยุดเวลา ใครหยุดอ่ะ G-Man หยุดเหรอเลยตัวนี้หยุด เฮ้ย G-Man หยุดเวลาได้เหรอ อะไรอีกอะ เฮ้ย อะไรอะ Cinema Titan เหรอแต่มีลำโพงด้วยอะ เฮ้ยแล้ว G-Man กลับมาเป็นพวกเราแล้วตาสีเหลืองแล้ว เชดไอ้ด็อกเตอร์ เอาแล้ว G-Man กลับมาแล้วทุกคน เนี่ยจริงโมลิสมันเป็นคือกองกำลังหลักของมันอุ้ย เราใช้ไฟสีเหลืองเผาเลยอ่ะมันชื่ออะไร Infernal อะไรสักอย่างอ่ะ bye bye แล้วเจอกันนะด็อกเตอร์บอกกูไม่อยู่แล้วไปก่อนละ อยู่ไม่ได้แล้ว เชด <laughs> ยิ้มเยี่ยมไปเลย ยิ้มแบบพิมพ์ใจมากอะ บัก บัก จะต่อยเขาโดนเขาต่อยก่อน อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้มันคือ Skibidi Man มี jetpack ใส่หน้ากากด้วยว่ะ อะไรอ่ะ อุ้ย คิริโตะเหรอ เฮ้ยนี่คือคิริโตะเหรอ คิริโตะร่างมนุษย์ทุกคนจริงปะเนี่ย เจ็ด อู้ยแล้วไปเยอะ มาว่ะ คิริโตะร่างมนุษย์ว่ะทุกคน เจ็ด เอาละเอาผมคิดมาหลายตัวมันเหลือตัวเดียว ไอตัวใหญ่อะ ชนไหม ยังไงเร็วนี่มาอย่างพระเอกครับผม เยี่ยมไปเลยลูกพี่ ยกนิ้วไปดิ อู้ ใครกะ ด็อกเตอร์เหรอ เฮ้ยไอ้โจร ไอ้โจรไอ้โจรอู้ ใครอะ ตายเปล่าคิริโตะ ใช่ไหม ต้องใช่แล้วแหละเพราะพันเจอร์มันมีแค่ตัวเดียวในเกมไอ้ในซีรีส์อะ ไหวอยู่ไหวอยู่ หน้ากากมันโคตรเท่เลย ว่าแต่เมื่อกี้ใครเตะดีกว่า อุ้ยด็อกเตอร์ คือปืนพลาสมาเล็กจะสู้มันได้เหรอ พี่จัดการได้ไงน้อง อุ้ยดูมันยิงแต่ละที ตุ้มตามกันไปเลยทีเดียวเชียวอู้ Sonic Wave ร่วงไหม เอาแล้วว่ะ บอกเลยว่าอย่าให้ Puncher Cameraman โมโห เอาไง อันนี้ต่อจอจากเมื่อกี้ใช่ไหม ไหวเปล่าประเด็นอะ อู้ ตบกระเด็นเลยอะ จับมันมา อู้ มาว่ะเจอที่ดูดซ่วมไปหน่อย เอาไงดีขึ้นที่โต๊ะ แกขี้ไป โอ้ย Puncher Man คือแบบว่าผลักตัวของพีโอวีแมนขึ้นแบบฮอแล้วก็หนีไปเลยอะ เฮ้ยดิวแมน เดี๋ยวนะ คือพี่จะมาทุกแบบทุกตัวเลยเหรอ ทุกจักรวาลจริงๆอะนะ เชดมีดริวแมนด้วยวะ ไงด็อกเตอร์ไหวเปล่าอุ้ยตาสีฟ้า Security อู้ ใครอะเฮ้ย ลาดริวแมน อู้ยแล้วมีแบบยิงจรวดออกมาด้วยอะ คือแม่งทุกกลุ่มอะมัน teleport ได้หมดเลยเว้ยในซีรีส์ของดร.เพกอตอะ Attack มาไหนอีกเนี่ย ดริวแมนบางคนเรียกว่าสว่านแมนใช่ไหม โอ้โหแล้วด็อกเตอร์ พวกแก อู้ มาแล้วรออยู่นาน โอ้โห ไปโชว์นิ้วกลางโดนตบหัว เอาไงด็อกเตอร์ดีเปล่าใครมาอีกอะเยอะเหลือเกิน ดูดิเงารอบนี้เป็นใคร อู้ ตัวอะไรวะน่ะ Sonic Wave ไอจีแม่ถึงกับเวอร์อะ ยังไงอู้ <laughs> เวฟมาเวฟกลับไปโกงแล้วจีแม่กับ titan Speaker Man คือร่วงไปเลยอะ เดี๋ยวซินว่า titan มิโลอยู่ เฮ้ยโหดเกิน มาเป็นรวมร่างตอนไหนอะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ EP ที่ 34 จนถึง 45 แต่ละฝ่ายนี่ก็งัดไม้ดีงัดไม้เด็ดกันมาสุดๆเลยนั่นเอง ในช่วงท้ายเนี่ยเหมือนจะมีการรวมร่างของเรา titan เกิดขึ้นด้วยนั่นเองฮะ เดี๋ยวเราคงต้องรอดูใน EP ต่อๆไปครับว่าดร.เพกอจะวางเส้นเรื่องมาเป็นแบบไหน ส่วนตัวละครแต่ละตัวละครถ้าเกิดน้องๆรู้ชื่อว่าตัวไหนชื่ออะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลย ผมจะได้เรียกชื่อถูกนั่นเอง และคลิปนี้ก่อนจะจากลากันไปฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ MOBYDICK Channel ไว้ด้วย และเจอกันใหม่คลิปต่อไป bye bye ปิ้ว